ก็สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันกับทิพย์อีกแล้ว คือช่วงช่วงหนึ่งนะคะ ที่ทิพย์ทำคลิปอะหน้าทิพย์คือบวมเยอะมากเลย ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือยุบลงไปเยอะแล้วอะและผมทิพย์ก็ร่วงเยอะมากๆเลยจนทิพย์ตกใจเลยอะทุกคน ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมากแล้วนะคะวันนี้เนี่ยทิพย์ก็มีรีวิวจากลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำของทิพย์นะคะ พี่เขานี่คือตัวอ้วนมากแล้วก็ น้ำหนักเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำหนักพี่เขาเจ็ดสิบสี่กิโลนะทุกคน แล้วพี่เขาก็คือทำตามที่ทิพย์แนะนำ น้ำหนักเขาลดไปถึงสิบสามโลเลย พี่เขาบอกว่าน้องทิพย์พี่กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก่อนอาหารเช้าสองช้อนโต๊ะทุกวัน น้ำหนักพี่ลดลงสิบสองกิโลกว่า พี่ดีใจมาก หายปวดเข่า ตัวเบา เดินสบายขึ้นมั่นใจขึ้น และผิวพรรณพี่ดีขึ้น ไม่แห้งเหมือนเมื่อก่อน คือพี่เขาน้ำหนักตัวเยอะมากเลยนะทุกคน น้ำหนักตัวเจ็ดสิบสี่กิโลเลยอะช่วงแรกๆที่พี่เขาโทรมาปรึกษาทิพย์นะคะ ก่อนที่เขาจะสั่งสินค้าทิพย์ไปเนี่ย พี่เขาบอกว่าน้องทิพย์พี่อยากลดน้ำหนักมากเลย เพราะว่าพี่ปวดเข่ามากแล้วก็เดินไม่ค่อยจะไหว น้องทิพย์มีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้น้ำหนักพี่ลงอะคือพี่ไม่กินกาแฟดำเลยทิพย์ก็เลยบอกว่าเอางั้นพี่ลองทำตามทิพย์ดูนะ คือให้ทำแบบก่อนกินอาหารทุกมื้อเนี่ยให้พี่กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก่อนครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง และกินยังไงเพื่อจะให้น้ำหนักเราลดนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังงานได้เร็วมาก และก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักต้องการสลายพุง แล้วยังช่วยลดความอยากอาหารได้ดีมาก แล้วก็ช่วยระบบเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆด้วยนะคะทุกคน การกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็คือให้กินก่อนมื้ออาหาร สามสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ครั้งละไม่เกินสองช้อนโต๊ะต่อมื้ออาหาร แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นตามไปหนึ่งแก้วนะคะ ถามว่าทำไมต้องกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตอนท้องว่าง เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะสามารถดึงพลังงานไปใช้ได้ทันทีนะคะ ถ้าใครนะคะที่ต้องการกินก่อนอาหารสามมื้อเลย ก็กินได้เหมือนกันนะคะ หรือจะกินมากกว่านั้นก็ได้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะทุกคน แต่ถ้าใครที่ธาตุเบานะคะ ทิพย์ก็ไม่ขอแนะนำให้กินเยอะ เพราะว่าจะมีอาการขับถ่ายคล้ายๆกับคนที่ท้องเสีย หรืออาจจะมีการปวดบิดบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคน ก็ลองไปทำกันดูนะคะ แต่ทิพย์อยากจะบอกว่าการที่กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับทุกคน ก็คือให้เราสังเกตร่างกายตัวเองนะคะว่าเราเหมาะสมกับวิธีการอะไรนะคะคลิปนี้ทิพย์คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ